บริษัทจิกิของเรามีกระป๋องมากกว่าร้อยแบบแบ่งเป็นห้าซีรีส์ดังนี้ค่ะ
ซีรีส์ที่ หนึ่ง ซีรีส์ สองศูนย์สอง ดีไซน์ดูล้ำมีสไตล์ เหมาะมากสำหรับการบรรจุเครื่องดื่มสายคาเฟ่ไม่ควรพลาดค่ะ ซีรีส์ที่ สอง ซีรีส์ สองหนึ่งหนึ่ง ทรงน่ารักใช้สบาย มีความหลากหลายในการใช้งาน ไม่ว่าจะใส่เครื่องดื่มขนมหรือน้ำพริก รับจบได้หมดจริง ๆ ค่ะ ซีรีส์ที่ สาม ซีรีส์ สามศูนย์ศูนย์ รุ่นนี้สวยหรูอยู่ง่าย เพราะนอกจากดีไซน์ที่เป็นฝาเกลียวสไตล์ใหม่สุดจะพรีเมียมแล้ว ซีรีส์นี้ยังสามารถใช้โดยซีลฝาหรือไม่ต้องซีลฝาก็ได้นะคะ ซีรีส์ที่ สี่ ซีรีส์ สามศูนย์เจ็ด ซีรีส์แรกที่อยู่กับ GIKIT มาเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ มีทรงให้เลือกเยอะสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม ทรงโอ่ง ทรงเหลี่ยม ทรงถัง มีครบจบพร้อมใช้ ดีไซน์ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ ซีรีส์สุดท้ายซีรีส์ที่ ห้า ซีรีส์ สี่ศูนย์หนึ่ง ถ้าพูดถึงความ big size ต้องคิดถึงซีรีส์นี้เลยค่ะ ปากกระป๋องกว้างถึง เก้าสิบเก้า มีความหนาและแข็งแรงเป็นพิเศษ พร้อมจุแบบเต็ม max ไม่ว่าจะเป็นขนมชิ้นใหญ่ฟูๆแตกง่าย หรือสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะๆ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ
สำหรับคุณที่กำลังมองหากระป๋อง PET ฝาดึงเปิดง่าย ทักมาที่เราได้เลยค่ะ จิกิยินดีให้บริการค่ะ